งานการไม่ทำไอ้เหี้ยเนี่ย มันหยุดไหมครับวันนี้ อ้าวกูไม่ได้ถามมึงนี่หว่า
ไหนเป็นยังไงตัวเฮียล่ะ
ฮะ งานการแล้วจะมามึงไหนเนี่ย
ไหนเป็นยังไงตัวเฮียเดี๋ยวดูดิมีหางป่ะ
เอานั่นหน่อย
มีลายด้วยลายสีทอง
เอาอะไร
เยี่ยมแล้วผมแอบถ่าย
เฮ้ยจากการมาปาลาซี่ดิ
เอาใช่ไหมล่ะจ๊ะ
เบอร์ บาทโดนไหมเอาไหม ครับ ดูดอะไร
หาเบี้ยสิกระป๋อง ไปก่อน
กระป๋อง ให้ไป ไม่ใส่นะ10 เบอร์
โอ้ยแล้วรถมาคันเนี้ย40 บาทหรือป่ะ
แม่ขวดนึง
ก็10 เบอร์ไง
อะไรเบี้ยแล้วก็ส่งของมึงไหมเนี่ย วันนี้เอามา40ไอ้ขวด อันนี้แบนเท่าไหร่เมื่อกี้ป้า ไอ้แบงค์ว่าไงมึงจะทอนไม่ทอน
ถอนครับ
ของผมเท่าไหร่ แบงค์ผมขวดนึงเท่าไหร่ทอนเท่าไหร่จ๊ะ ไม่เอาแบรนด์ก่อนเมื่อกี้ให้ 37ทอนมาจ้ะ
ช่วยกูลุ้นหน่อยดิ
พอ
เออนี่เท่าไหร่
คุณผมบอกไม่รู้เรื่องนะครับว่า
โอ้ขอโทษครับขอโทษครับ
ไหนหน้า
ต้องขอโทษด้วยครับ
ผมบอกว่าผมขอเวลาส่วนตัว
ครับ
ขอดูหน้าตากล้องหน่อยดิ
ขอโทษครับพอดีว่าผมต้องขอโทษด้วยนะครับผมคือไม่อยากตั้งใจจะแอบถ่ายจริงๆนะครับคือผมต้องทำงานครับ
เอาไหนไหนก็ไหนไหนละถ่ายไปเลยถ่ายเลย
ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับ เออขอบคุณครับ
37 อันนี้เท่าไหร่
โอ้ได้เลยครับได้น้ำเต้าหูปลาหรือเปล่าครับ
อ๋อไก่เสือครับผม
นะครับ ไก่เสือนะครับโอ้ดีมากเลยครับไม่ทราบว่าคุณดาราก๊อตชื่ออะไรครับ ตอนนี้นะครับเราได้ถ่ายวงล็อกอันยิ่งใหญ่ที่อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับเขาเป็นมือกีตาร์ ที่ใช่และเขาก็ให้เราอนุญาตให้ถ่ายของเขานะครับ เขาตอนนี้เขาดูมากจริงๆครับเท่มากดูรองเท้าเขาสิครับ เป็นรองเท้าที่ราคาแพงมาก ที่คนไทยไม่กล้าซื้อเลยนะครับ แค่ได้จับรองเท้าของเขาคู่นี้ก็ประมาณสัก
ผมว่า ผมขอเวลาส่วนตัวครับ
โอ้
ผมขอเวลาส่วนตัวจริงครับถ่ายคนอื่นแทนแล้วกันนะครับ
ได้ครับ ไม่ทราบว่าคุณกินอะไรครับ
อ๋อผมกำลังกินปูอัดอยู่ครับ
ขอโทษนะครับ ขอถ่ายหน่อยได้ไหมครับมือกลองครับ ขอสัมภาษณ์นิดนึงได้ไหมครับ ผมอยากจะถามคุณอันดับแรกว่าคุณคิดยังไงที่เป็นมือกลองครับ
อ๋อเพราะว่า ความชอบอะครับ มัน ความชอบอะครับ
ครับ มันมีข่าวหลุดออกมาว่าคุณทะเลาะกับคุณก๊อตที่ขอแยกวงใช่ไหมครับ
อ๋อใช่ครับ ไอ้ข่าวลือข่าวลือ
เก็บไว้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  เก็บไว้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 ไงกินไม่กินบนรถ
ไม่ทราบว่าเป็นเรื่อง